ไปเลย โอ้โห ในที่สุดกูก็ได้มันมาแล้ว โอ้ย ข้อมูลหลังบ้านเรานี่ What นี่อะไรวะ ใครมันไม่กดติดตามฮะ กระทืบคนติดตามดิ โอ้โห เมื่อไหร่จะกดเนี่ยวันนี้เมื่อไหร่จะได้200 sub ฮะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง WinEasy CH นะครับนะ วันนี้เรา
นี่ลงลง
อะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงดัง
แก้ว
วันนี้เหมือนมีคนมันจะมีคนได้เรียกว่าอะไรอ่ะที่เสกวอลนะครับ ผมก็เลยจะมาทำ Tushita กันเลยทีเดียว โดยมีผู้ที่ปรึกษาไอ้เอื้ออยู่ข้างๆกู
ดาบ
มันกดสีแดง
เฮ้ย มีเปิดสีแดงแล้วเว้ย
ไอ้ วินมึงอะอย่าไปโมโอเอกับมันไปที่เกาะสตรีเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ไปไหนเนี่ย
วินมานี่ ไอ้วิน
ไหน
มานี่
มึงจะต้องฆ่าตอมหมูได้หมดกันเลย
กูรู้ กูต้องฆ่ามอนก่อนใช่ไหม แล้วก็เข้าประตูวาร์ปประตูอะไรอะ
จำดิ
อย่าแพนิค อย่า
เฮ้ยอย่าแพ้หนุกเหมือนไอ้ก้าวนะเว้ย
แล้วก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็อัดกับประตู ซึ่งไม่รู้จะอัดยังไง วาร์ปเข้าไป
เชื่อนะเว้ย
แล้วก็แปลงร่าง แล้วก็ตีมอน
เขาต้องทิ้งถุงไฟไว้ใน
ผมได้เหมือนก่อนแล้วใช่ไหมก็ถือเป็นโอกาสฟาร์มาร์ไปเลย
อะไร ฟลามิงโก้
งั้นเดี๋ยวค่อยตีซอมบี้นะต้องรอให้แอดมินเกิดพอแอดมินเกิดแล้วค่อยตีซอมบี้
เอากูตีแล้วอ่ะ
ทำได้หมดเก้ามันยังไงประตูก็เปิดอยู่ดี
มันไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อ เออ ยังไงก็ประตูก็เปิดใช่ไหม
เชี่ยกันอยู่นี้
เอ้ย เปิดอยู่แล้วนี่หว่า มันเปิดแล้ว แต่ประตูตรงนี้ยังไม่เปิด เนี่ยก็รอประตูเปิด
ก็รอไอ้สีขาวประตูสีขาวนั่นเลย
เดี๋ยวผมเปิด YouTube รอ
เอาตรงๆนะแล้วมึงว่าไปตรงนั้นแล้วมึงก็เดินตรงตามทางไปแล้วก็เลี้ยวขวามึงจะเห็นกำแพงอยู่
ถ้าคือแบบถ้าคลิปเนี้ยเขาเสกบอสได้ก็คือแบบผมก็จะลงคลิปนี้นะ แต่ถ้าเขาเสกบอสไม่ได้ก็คือแบบจบ
Happy ending
คลิปนี้ไม่ได้ลงเว้ย
Bad ending
ผมว่าผมคงไม่ได้ลงใน24ชั่วโมงนะขอโทษทีนะครับนะ เพราะว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีเวลาพออะไรขนาดนั้น
FC
เอ๊ะเข้าประตูไปเลยวู้ฮู้ได้เวลาทำแล้วทุกคน
อย่า
ต้องไปทางนี้ปะ
เออไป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 ตรงนู้นขึ้นไปข้างบนตรงนู้น
ตรงนี้ปะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ทางนี้อ่ะ
อย่าแพ้
เจอแล้วเจอแล้ว
เออขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้เออนั่นแหละไปทางนั้นไปทางนั้นอ้าว
รู้
อย่า
ไม่ใช่
ไปหาป่าส้มแล้วมึงก็
ไม่มัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ค่อยๆดู
คอเลยเว้ยเจ็บคอ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนั่นไงนั่นไงตรงนั้น
แล้วก็นี่เจอนี่
ได้
ตรงนั้นตรงนั้นเข้าไปเข้าไป
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
เนี่ยตรงช่องเนี้ยจะมีอยู่มันมีโฮลี่ท็อต
เรียบร้อยละ
เออนั่นแหละ
มันจุดให้มันจุดให้เลยมันจุดให้เลย
ใจ
แล้วก็ไปตรงเสานี้จุดที่สอง เรียบร้อยจุด
เราจะมี5,000แพ็ค
เออใช่ฆ่าบอสมินเลย
เอ้ย แต่เวลาของมึงคบเพลิงมึงจะน้อยลงเลย
รอ
ต้นไหนเอ้าบอลตาย
ไม่ช่วยเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนไอ้วันใหม่
ไม่มันยังอยู่
มันยังไม่หายมันยังไม่หาย
เออก็รีบไปเลย
มันก็จะ
รีบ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 
ได้ไหม
รีบทำไมใจเย็นเย็นก็
เออรู้ เอ้ยเหลือ2 นาที
พี่ไม่มีลุย
กูไม่มีเวลาแล้วโว้ยกูไม่มีเวลาแล้วโว้ยกูไม่มีเวลาแล้วโว้ยเอ้ยกูต้องไปตรงเรือใช่ไหมกูได้จุดที่สี่ที่เรือไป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 
กูจะนำทางเอง
ไม่กิน
เรือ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 อยู่ไหนวะ
ไปมานี่ไอ้วิน
อยู่ขนาดตรงนั้นแหละ
โอเคตามไปก้าวไป
ตามขุนแสง
พี่ไม่มีลุยวิตอง
เร็ว
มีแต่โลยาดอง
มึงไปไหน
มาสิ
โอเคตรงนั้นโอเค
พี่ไม่มีลุยวิตอง
มีแต่โลยาดอง
อยู่
มึงโหลยาของมึงไปเว้ยไอวินเวลามึงกำลังจะหมดดากแล้ว
เรือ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  จุดจุดโอเคไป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  จุดสุดท้ายจุดสุดท้ายจุดสุดท้าย
เวลา
จุดสุดท้ายแล้ว
ไอ้วิน
บ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นไปไปจุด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  เจ้
ไอ้วิน
จุดจุดเร็ว
ไปตีบอส Tushita กัน
ไหน มานี่หนู
หนูดูดิหนู
ไหน
หนู
เอาเร็วจังเลยกูตามไม่ทัน
มันใช่ครับอะไรอ่ะ
กูใจเหลี่ยมอยู่กูเหลี่ยมเว้ย
ของวิ่งมาแล้ว
กูใช้มิงไปไหนพากูไปตีหน่อยเนี่ยเหรอ
เข้าไปแทรกกับมัน
โอ้
โอม โอม
ไม่มันไม่ต้องเลย
โอม
ใจเย็นๆแล้วค่อย
โอ ม
บอย
โอม โอมอัดกับกำแพง
อะไรนักหนามึง
อัดกับกำแพง
โอมมึงจะยังไม่ได้นอนหรือไง
อามไปเลยโอ้โหในที่สุดกูก็ได้มันมาแล้วโอ้ย
Tushita
โอเคครับก็จะเป็นวันนี้สำหรับคลิปนี้ใครอยากดู skill ก็ติดตามใน24 ชั่วโมง EP ต่อไปนะจ๊ะวันนี้ขอตัวก่อนครับบ๊ายบาย
ว้าว ใจหนู